แมนยูหลุดโผเปิดโผ10 อันดับทีมที่ยิงเข้ากรอบมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลุดโผเปิดโผ10 อันดับทีมที่ยิงเข้ากรอบมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกตอนนี้วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 68 เปิดโผ10 อันดับทีมที่ยิงเข้ากรอบมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลานี้โดยที่หงส์แดงลิเวอร์พูลยิงเข้ากรอบมากที่สุดด้วยจำนวน 159 ครั้งต่อมาอันดับ 2 คือเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ 145 ครั้งจากนั้นอันดับที่ 3 คือสิงโตน้ำเงินครามเชลซี 143 ครั้งด้านไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์อยู่ที่ 5 ด้วยจำนวน 129 ครั้งขณะที่ปืนใหญ่อาร์เซนอล 122 ครั้งส่วนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลุดโผใน 10 อันดับแรกเมื่อรั้งอันดับที่ 13 จากเพียง 107 ครั้งเท่านั้นเปิดโผ10 ทีมยิงเข้ากรอบมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกอัปเดตถึง 8 กุมภาพันธ์ 68 1. ลิเวอร์พูล 159 ครั้ง 2. แมนเชสเตอร์ซิตี้ 145 ครั้ง 3. เชลซี 143 ครั้ง 4. บอร์นมัธ 140 ครั้ง 5. ท็อตแนมฮอสเปอร์ 129 ครั้ง 6. อาร์เซนอล 122 ครั้ง 7. เบรนท์ฟอร์ด 121 ครั้ง 8. คริสตัลพาเลซ 120 ครั้ง 9. นิวคาสเซิลยูไนเต็ด 114 ครั้ง 10. นอตติงแฮมฟอเรสต์ 114 ครั้ง